สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะมากินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันนะครับผม
แม่นจ้ะพี่น้อง
เมนู
อึ่งเปาะคือเก่า
อีกแล้วนะครับผมคือเก่าเนาะอันนี้ชุดใหม่นะครับผมทำเป็นแบบหม้อไฟเนาะ
หม้อไฟจ้ะพี่น้อง
กินวันนั้นอร่อยเนาะเราก็เลยมาทำกินกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นแบบหม้อไฟอึ่งเปาะก็คือไส้วัวสดเนาะ
แม่น แล้วก็เนื้อหมู
มาต้มเปื่อยนะครับผมเรามาขอดขอดขอดมัด แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ต้มเปื่อยแล้วก็ เนื้อหมูเนาะทอดนะครับผม
เนื้อหมู
น้ำจิ้มเจล
จิ้มแจ่วขมเนาะ
ขมอ่ะ
ใส่เครื่องปรุง
เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตเติมพริก
อ่ะ
นะครับผม เอาแบบหม้อไฟวันนี้ฝนตกด้วยนะครับผมมันจะได้เข้า
เข้ากับบรรยากาศเนาะ
บรรยากาศ
สดร้อนๆ
จะได้เข้าบรรยากาศด้วย ฝนตกลิ้นครับผม เนี่ย
พร้อมกับข้าวเหนียวเป็นกระติบเลยพี่น้อง
เด็ดมากเลย ไปลงมือกินข้าวเลยครับผม
จัดการจ้า
ข้าวเหนียวนะครับผมทางไหน ไป ดูนะ
ลอง
ทางไหน
กินแบบ
หม้อไฟเนาะ
แจ่วฮ้อนเลยเนาะ
หม้อไฟ
หม้อไฟ กินเขา พี่น้อง
ขออนุญาตซิมก่อนนะครับ เฮ็ด
บาย
ไปเมื่อนั้นแซ่บ แต่เลยไม่เฮ็ดอีกที่นึงวันนี้ขอเป็นหม้อไฟ
แม่น เลิศ
แซ่บไปเลย นี่ ทอดหมูทอดกระเทียม นี่กินกับ
ผมพอดี
จิ้มแจ่วขมเราด้วย
ฮ้อนๆก้นก็กุย กุย
ครับบรรยากาศดีนะ
ฝนตกกรุงเทพเนาะ
กรุงเทพฝนรินนะครับผมตอนนี้
แมน
พอดีเพิ่นมาดูน้ำพอดีครับผม
จังหวะก็ประมาณนี้ <laughs> นี่อึ่งเปาะ จะเปาะอ่ะ
อึกเปาะมาไป
ผมอมลำ
แจ่วดี มาเลยครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขกับ
แม่แพรว่า Channel
บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อจะมีช่อง ครับผม คลิปเพิ่นจะลงเดือนละครั้ง ชื่อช่องว่า
แม่แพรวา Channel บ่ค่อยได้ลงจ้ะพี่น้องนั่นลงแต่ถามว่าลงปุ๊บกะ
ยอดวิวเป็นแล้ว
มีคนเบิ่งแมน500ขึ้นเด้อ
ครับ
เป็นบางสิ500นะคะ
จะเดือนละครั้ง
<laughs>
อะไรก็ฝากช่องเพิ่นด้วยนะครับผม
จ้า
แซ่บ กินร้อนๆเลย ลักษณะ ของอึ่งเปาะจะเป็นแบบนี้ครับผม
เอาใส่มะกอดนะ
ครับมาครับ
ใช่เนื้อวัวนะ ผ่อนเบอร์หนึ่งยัง
เบอร์หนึ่ง นี่ร้อนแล้วเราก็ผ่อนไฟก่อน
หมูกับแซ่บจ้ะพี่น้อง ควันจ้ะ
แซ่บ ควันกุยเลย กินร้อนๆเนาะฝนตกด้วย ครับ รสร้อนๆ
โล่ง โล่งคอเนาะ หอมตับ บายเขา แซ่บ
รสชาติจะ ติดขมนิดนึง แซ่บมากเลยพี่น้อง ติดขมน้อยนึง แจ่วขมน้ำ
อืม
บ้านจารย์สุขเรียกเมนูนี้ว่า
อึ่งเปาะ
อ้าว อึ่งเปาะ
อึ่งอยู่ไหนอ่ะ
เอ้า อึ่งยังบ่มา
อึ่ง
โอเคเนาะครับผม คลิปนี้ก็จะขอฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะ เมื่อใดก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ